ตั้งใจไว้ที่ ชีพนี้เพื่อพระพุทธา เมื่อออกพรรษา เมืองสังกัสสะท่านว่าให้คอย คอยนี้สามเดือนไม่มีเคลื่อนคอย วันเคลื่อนเดือนคล้อยพระท่านจะลอยพระท่านจะลอยลงมา เดินจากฟ้าตาวติงสามาเยือน สอนพระธรรมให้แม่ แทนแด่คุณแม่อุ้มสิบเดือน ไม่ได้ลาเลือน สามเดือนพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เทวา และพรหมได้ชมพระชินสี ฟังพระธรรมีพระรัศมีพระสุรเสียงแปดประการพระนิพพานบรรลุธรรมมากมาย ปันดุกัมพลศิลา เป็นธรรมาสบนดาวดึง สอนธรรมลึกซึ้ง ดาวดึงพระมนาเป็นประธาน เปิดสามโลกเห็น นรก สวรรค์ณ เวลานั้น นรกสวรรค์นรกสวรรค์ได้ชม ได้รื่นรมพระพุทธบารมี
ครั้นเดือนสิบเอ็ดขึ้นสิบห้าค่ำล่วงล้ำเข้ามา องค์สมเด็จพระศาสดาทรงปวารณาพรรษาแล้วสิ้น พระองค์จึงตรัส แก่องค์อมรินทร์ตถาคตจะกลับสู่แดนดินมนุษย์โลกวันนี้ องค์อมรินทร์ได้ยินจึงได้เนรมิตบันได ทิพย์อันวิไลทั้งสามทันที คือบันไดทองบันไดแก้วและเงินรุจีเพื่อถวายองค์พระมุนีเสด็จจรลีลงสู่โลกา อันเชิงบันไดเงินทองแก้วใสจรดพื้นปฐพีใกล้กับประตูธานีแน่ชัดสังกัดสนาครา หัวบันไดจรด ยอดบรรพตสุเนรุราชาอันเป็นที่ตั้งแห่งตาวติงสางเมืองฟ้าสุราลัย บันไดทองอยู่ควานเทพเทวาจะลงมาสะพรังบันไดเงินซ้ายมือคือทางลงของหมู่พรหมหลายหลากมากมาย บันไดแก้วอยู่กลางสลางวิไลคือทางเสด็จพระผู้ทรงชัยพิสัยสุดพุทธชินวร พระสัพพัญญูอยู่เหนือยอดเขาสิเนรุราช ทอดพระเนตรเห็นชัดเครื่องสารพัดบูชาสลอน ทั่วทั้งปฐพีและทั่วไปในที่คำพร ทั้งมนุษย์พรหมและอมรมากมายล้นจากคณา ขณะประทับที่บันไดแก้ววับแววตระการท่ามกลางเทพบรรษัทนั้นทรงแสดงยมกปฏิหาริย์อีกครา แล้วทรงแสดงโลกาวิวารณาปฏิหาริย์โอลาเปิดโลกทั้งสามสว่างจ้าทั้งมนุษย์เทวาและนรกโลกัน มนุษย์ได้มองเห็นขุมนรกหมกไหมอันคนบาปทั้งหลายได้รับโทษท่านเห็นเทพพรหมน้อยใหญ่ ในวิมานสุขสำราญไม่เว้นวันคืน นรกก็มองเห็นเมืองมนุษย์นั้นอีกทั้งแดนสวรรค์ อันสดชื่นเข็ดหลาบสาบนรกไม่หมกสุดจะฟื้นอยากขึ้นสวรรค์แต่บาปนั้นตรึงตรา ทั้งแดนนรกสวรรค์มนุษย์นั้นเปิดโลงทะลุปรุโปร่งไรฝั่งฟ้า เห็นชัดแจ้งดังแสงสุริยาปวงทั่วเทพท่วมทนล้นนภาสมนัตบูชาพุทธบารมีญาณ พระพุทธอง ทรงเยื้องยุรยาตคอยลีลาดลงบันไดแก้วแพรวพัน เทพทั้งหลายในหมื่นจักรวาลมีองค์อมรินทร์นั้นเป็นประธานอุ้มบาทพระโพธิญาณลงบันไดทอง บันไดเงินนั้นเล่ามีเท้าสหัมบดีพรหมผู้สง่าน่าชมพร้อมหมู่พรหมทั้งพ้องปัญจสีขอนคนทันดีดพินลั่นขับเพลงร้องท้าวประชาบดีมหาพรหมโน้มรับรองประคองทิพย์เสวตฉัตรคอยจัด ถวาย สันตุสิทธิ์แหล่งสุยามเทวราชทรงทิพย์จมรวาดพายพัดทางขวาซ้ายเมื่อพระพุทธองค์เสด็จลงถึงเชิงบันไดมหาชนทั้งหลายได้แส่ซองสาธุการ พระพุทธชินสีสิริราศีสัพพโสภาคทั้งสามโลกยากหากเทียบเปรียบปานแม้พระสารีบุตรยังยินดีสุดประมาณกล่าวสรรเสริญสมเด็จพระโพธิญาณสง่าสงบล้ำงดงามน่าอัศจรรย์กว่าเทพพรหมทุกชั้นทั่วแคว้นแดนใด พระองค์ทรงแสดงพระธรรมโปรดพุทธบริษัทซึ่งกำลังโสมนัสในพระรูปอันเฉิดฉายจบธรรมดำรัสพุทธบริษัทมากมายได้บรรลุธรรมทั้งเบื้องต้นและบั้นปลายสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างชื่นใจโดยทั่วกัน นับแต่แดนสัตว์นรกอเวจีมาจนถึงภูมิภาคปฐพีขึ้นไปที่แดนสวรรค์จนถึงชั้นภวคพรหม ต่างแลเห็นกันตลอดโล่งเป็นลานเดียวกันน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ครั้นพระพุทธองค์เสด็จลงมาใกล้ปฐพีพื้นก็ทรงประทับยืนณเชิงบันได ขณะนั้นทั่วทั้งพระวรกายของพระพุทธองค์ก็ทรงไว้ซึ่งพระพุทธสิริราศีสัพพโสภาคยากที่จะหาใดๆมาอุปมา เป็นอจินเตยานุสรณ์พิลาสล้ำแม้ในโลกธาตุทั้งสามก็ไม่อาจนำสิ่งใดมาเปรียบปาน เหล่าปวงเทพเทวาและมนุษย์ที่สุดจนสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดแม้มดแดงมดดำเมื่อได้เห็นความสง่างามล้ำเลิศของพระบรมศาสดาต่างก็ตั้งจิตปรารถนาซึ่งพุทธภูมิโพธิญาณด้วยกันทั้งสิ้น และเชิงบันไดทั้งสามอันอยู่ใกล้เมืองสังกัสสนครนั้น ก็มีนามว่าอาจละเจดีย์ ฝ่ายพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร ก็เข้ามาน้อมถวายอัญชลีองค์พระชินสีบรมโลกนาถ พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแก่เหล่าเทวาและมนุษย์พุทธบริษัท เมื่อจบพระสัทธรรมเทศนา อันว่าบรรษัททั้งหลาย ต่างได้บรรลุมรรคผลนับคำนวณได้สามสิบโกฏ ส่วนภิกษุห้าร้อยรูปซึ่งเป็นศิษย์ของสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้น ได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเลิศยิ่งด้วยปัญญา ท่านสามารถนับหยาดฝนที่ตกในจักรวาลได้ และถ้าจะนับเม็ดทรายในมหาสมุทรและดินในมหาปฐพีจนสิ้นไปแล้วก็ดี แต่ปัญญาของท่านจะสิ้นสุดแค่นั้นหามีไม่ เว้นไว้แต่องค์พระบรมศาสดาแล้ว บุคคลอื่นจะมีปัญญาเสมอพระสารีบุตรเจ้านั้นย่อมไม่มีเป็นแน่แท้ นับแต่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญุตญาณแล้ว พระองค์ทรงมีพระหทัยอันล้นเปี่ยมไปด้วยพระมหาเมตตากรุณา เที่ยวเสด็จแสวงหาแต่ประโยชน์โปรดปวงมนุษย์นาคยักษ์ครุฑเทวามาตลอดอยู่เป็นนิจ พระองค์ไม่ได้ทรงสถิตประทับอยู่แต่เฉพาะที่หนึ่งที่ใดก็หาไม่ ทั้งนี้ก็เพื่อบำเพ็ญปรหิตประโยชน์แก่เวไนยสัตว์ทั่วไปโดยไม่มีประมาณ นับแต่พรรษาที่หนึ่ง ซึ่งได้เสด็จจำพรรษาณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และเปลี่ยนผันเสด็จไปจำพรรษาตามสถานที่ต่างๆเป็นลำดับ จนถึงพรรษาที่สี่สิบห้า อันเป็นพรรษาสุดท้าย ซึ่งในพรรษาสุดท้ายนั้น ทรงจำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านเวลุวคามเมืองเวสาลี สิริรวมพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา และภายในพรรษาสุดท้ายนั้น พระองค์ทรงอาพาธอย่างหนักครั้งหนึ่ง แต่ทรงเยียวยาพระโรคาของพระองค์ให้ระงับดับลงด้วยโอสถคือสมาบัติ ครั้นออกพรรษาทรงกระทำปวารณาแล้ว ได้ตรัสกับพระสารีบุตรว่า
ดูก่อนสารีบุตร นับแต่นี้ไปอีกในไม่ช้า เราผู้ตถาคตก็จักปรินิพพาน มาเถิดสารีบุตร เราจะไปสู่เมืองสาวัตถี
พระสารีบุตร